บรรยากาศ ตื่นมาตอนเช้าครับ ชืบน้ำขึ้นแล้ว ลมแรงเฉยเลยเมื่อคืน เอาละเก็บของไปต่อดีกว่า โอ้ปวดขา ปวดขาที่มาเลย เอาละ อ๋อลืมบอกไอ้สองตัวเมื่อคืนยังเฝ้าอยู่นะ นี่ อีกตัวหนึ่ง นอนสบายเลย มีสมาชิกเฝ้าทั้งคืน โคตรเจ๋งเลยมีคนเฝ้ายามด้วยที่นี่ โอ้ย ไปละ เก็บของอาบน้ำก่อน เอาละครับ เรา เก็บของอาบน้ำเสร็จแล้ว <coughs> ได้เวลาไปต่อครับ ลาก่อนแล้วครับ อุทยานแห่งชาติตามเมืองลาย ออกเดินทางไปกันต่อ นี้ก่อนอื่นเลยเรามีแผนจะไปเข้าศูนย์ครับตรวจเช็คระยะก่อน เหมือน ถอดเปิดน้ำมันเครื่องออกมาเช็คดูแล้วไม่มีเลยมีหยดเดียว เราเก็บวัดดู อย่าเป็นอะไรนะ เพิ่งเริ่มได้3 วัน ไปครับ เดี๋ยวอันดับแรกไปศูนย์ ที่ประจวบก่อนในตัวเมืองประจวบก่อน ที่เหลือค่อยว่ากัน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับน้ำมันเฟืองท้ายครับตอนนี้ น่าจะเดินทางต่อไป หลังจาก เราซ่อมรถเสร็จแล้วครับแล้วก็ออกเดินทางกันต่อแล้วครับ ถึงแล้วครับ ชุมพร 64 กิโล นี้ เราอยู่หน้าทางขึ้นเขาพังนะครับ มอไซค์เราจะขึ้นได้ไหมเนี่ยดูทางเข้าครับ เราลองขึ้นไปถ้าไม่ไหวก็ ค่อยกลับลงมานะครับ ไปได้ไหมครับ อ๋อ แล้วไปอีกไกลไหมครับ อีกไกลไหม ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่จุดชมวิวเขาพางนะครับ นี่ ชุมพรครับ จุดชมวิว โอ้โห ข้างบน อลังมากครับ ดูภูเขา เขาพัง โอ้ ดูวิวนะ ไม่ใช่แค่ฝั่งเดียวนะครับ โน่นฝั่งที่เราจอดรถอยู่ ไม่แน่ใจทะเลอยู่ฝั่งไหนนะ โน่นทะเลอยู่โน่น ไกลๆโน่น โอ้ อากาศดีมากครับ กับไอ้รถคู่ใจของเรา ไหว แต่ขาลงเสียวๆอยู่บ้าง เพราะว่าถนนขึ้นมามันเป็น มีคอนกรีต แล้วก็มีทรายอยู่หน้าคอนกรีตนิดนึง เดี๋ยวก็จะค่อยๆลงไป แต่ตอนนี้ขอ เอาบรรยากาศก่อน สัก 10-15 นาทีก่อนครับ ไปให้ชมอีกครั้งหนึ่ง หลังจาก ชมบรรยากาศกัน เต็มอิ่มแล้ว กลับลงไปดีกว่าครับ ไปเลย ถึงแล้วครับ ขอบคุณครับ ครับผม ในที่สุดก็ลงมาถึงได้อย่างปลอดภัยนะครับ ถือว่าสนุกครับขึ้น ทางมันไม่ได้น่ากลัวมากครับสำหรับคนที่ขับรถเก่งๆแต่ว่า <laughs> ผมไม่ค่อยเท่าไหร่ ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย สนุกดีครับ <sighs> ไปเราเดินทางไปเที่ยวกันต่อ จุดชมวิวเขามัทรี ต้องขึ้นไปอีกนี่หว่า ในที่สุด เราก็ขึ้นมาถึงเขามัทรีแล้วครับ โอ้ดูวิวข้างล่าง วิวโคตรแจ่มเลย ดูนู่นน้ำทะเล สองสี ที่ที่อยู่ชุมพรเขาบอกถ้าไม่ได้มาถือว่ามาไม่ถึงนะครับที่นี่ โอ้ดูฝั่งนี้เนี่ย ว้าว โคตรอลังเลย นี่ครับ เขามัทรี ไป เราเดินไปข้างบนกันดีกว่าครับ ให้ดูรอบๆนะครับ ไปแล้ว นั่งพักเหนื่อยถ่ายรูปก่อนสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ลงละ คลื่นแรงมากเลยครับโอ้ย เนาะ เข้าเขตสุราษฎร์แล้วครับ ปวดตูดเลย จากชุมพรมาสุราษฎร์รวดเดียว ไปกันครับ